อันนี้ก็จะเป็นการชาร์จไฟของรถไฟฟ้านะฮะ รถที่ใช้ระบบไฟฟ้านะฮะ นี่เป็นปั๊มชาร์จ นะฮะ ไปดูในส่วนของรถยนต์กันบ้างนะฮะ ของค่าย Aston Martin ด้านนี้นะฮะ สีม่วงอลังการงานสร้าง สีที่เห็นในภาพเนี่ย ผมจะปรับสีให้ดู อาจจะ ไม่ตรง อ่า ตรง ตอนนี้ตรงแล้วนะ สีตอนนี้คือ ดึงดูดสายตาเป็นอย่างยิ่งนะฮะสำหรับ Aston Martin อ่า รุ่น รุ่นอะไรวะเนี่ย รุ่นอะไรไม่รู้อะแต่ราคา สิบสี่จุดเก้า ล้านนะฮะ ก็คือ สิบห้า ล้านแทนทอนแสนหนึ่งนั่นเอง นะฮะ ไปดูความสวยงามกัน ว้าว Vantage นะฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัย กระโปรงหน้าเนี่ยจะเปิดแบบนี้นะฮะ อันนั้นคือรุ่นเดียวกัน นะฮะ ว้าว ในส่วนของ ดี บี เอ็กซ์ นะฮะ เป็นค่ายของ Aston Martin นะฮะ ด้านโน้นก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะฮะ ถือว่า บางเฉียบกันเลยทีเดียว ว้าว สวยไหมฮะทุกคน Aston Martin เขาจะมีรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะฮะ นี่เลย ถัดมานะฮะ จะเป็นทางค่ายของ Rolls-Royce นะฮะ ตรงนี้จะเป็น เอส ยู วี นะทุกคน ซึ่งเป็นรถคันที่แบบใหญ่มากอะใหญ่กว่ารถตู้แถวบ้านอีกนะ อยากจะบอกว่า นี่มันอลังการงานสร้างมาก ไม่รู้กี่ร้อยล้านนะ แต่ว่าสุดยอด Rolls-Royce Phantom นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ทาง บูธของค่ายรถยนต์ต่างๆนะฮะ ซึ่งขอบอกได้เลยว่าตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> เป็นฮอลที่ใหญ่มากนะฮะ อันนี้เป็นครั้งแรกของโดมที่มาในงาน Motor Expo นะฮะ เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ <laughs> เดินจนแบบเหนื่อยอ่ะ ถ้าจะให้เล่าทุกบูธทุกค่ายเนี่ย คงไม่ไหวนะฮะทุกคน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธ Toyota
คันนี้จะเป็น Porche Taycan นะฮะ Taycan Turbo S นะฮะ ซึ่งมีไม่กี่คันในโลก New Taycan Turbo S ราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านนะฮะ ถือว่าอลังการ เป็นรถไฟฟ้าทั้งคันนะฮะทุกคนมาดูในส่วนของทางค่ายนิสสันกันบ้างนะฮะ ด้านหน้านี่จะเป็นของ Gtr นะฮะ ว้าว แล้วก็เป็นเวทีที่สวยงามอลัมตามากเลยนะฮะ ข้างบนก็จะมีคลิกนะฮะ แล้วก็เอ่ออเมร่าตัวใหม่นะฮะ โอ้โห ผมนี่ละสายตาจาก Gtr คันนี้ไม่ได้เลยนะฮะ สวยมาก ก็ล้อแม็กเนี่ยเหมือนกับ โอ้โห สวยอะ สวยมาก สีด้วยสีที่เป็นแบบเทานะฮะ โอ้โห ในส่วนตรงนี้จะเป็นระบบ e-power ของค่ายนิสสันนะฮะ ที่จะแปลงจากระบบน้ำมันนะฮะ มาเป็นไฟฟ้านะฮะ ช่วยให้รถเนี่ยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ โดยที่ อ่า พลังงานเนี่ยมาจากน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวเขาจะทำให้ดูเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้
ฝากกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะคะสำหรับช่อง DOMEYFISH ค่ะ